ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม เพราะเราให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ชื่ออับรามหมายถึงบิดาผู้เป็นที่ยกย่องนะ แต่พระเจ้ากลับมีแผนการที่แตกต่างสำหรับอับรามนะพระองค์เรียกเขาชื่อใหม่ว่าอับราฮัมนะซึ่งแปลว่าบิดาของบรรดาประชาชาตินะ อับราฮัมเองนะคะเมื่อพระเจ้าบอกเขาเช่นนั้นว่าเขาจะกลายเป็นคนใหม่ซึ่ง เป็นบิดาแห่งบรรดาประชาชาตินะคะอับราฮัมก็เชื่อและปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงนะคะแล้วปรับตัวเข้ากับตัวตนใหม่ของเขาทันทีนะคะข้าพเจ้านึกภาพออกว่าเวลาที่อับรามชื่อเก่านะคะเจอใครเขาก็คงแนะนำตัวเองด้วยชื่อใหม่ของเขานะคะว่าตอนนี้เราชื่ออับราฮัมแล้วนะคะแปลว่าบิดาของบรรดาประชาชาติแต่พี่น้องนึกออกไหมคะว่าการที่อับราฮัมเนี่ยดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ของเขานะคะซึ่งชื่อของเขามันแปลว่ามีลูกเยอะนะคะในขณะที่ภรรยาของท่านนางซาร่าก็เป็นหมันแล้วก็แก่ชราแล้วนะคะซึ่งการที่อับราฮัมเนี่ยแนะนำตัวตนใหม่ของตัวเองว่าอย่างนั้นมันก็คงจะได้รับการเยาะเย้ยเหมือนกันนะคะมีบางคนที่อาจจะแบบขำนะว่าพูดอะไรในเมื่อชีวิตไม่ได้เป็นอย่างนั้นทำไมพูดแบบนั้นนะคะ แต่อับราฮัมก็ไม่ได้สนใจนะคะท่านเชื่อในพระคำของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงนะคะแล้วก็เรียกตัวเองตามที่พระเจ้าเรียกเขานะคะ เพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันนะเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเห็นด้วยกับพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์นะคะเราต้องยอมรับความเป็นตัวตนและความเป็นจริงใหม่ของเราเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์นะพระเจ้าทรงเรียกเราว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ชอบธรรมพระองค์ทรงเรียกเราว่าเป็นผู้ชนะและเป็นผู้ที่เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนะเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตที่เห็นด้วยกับพระคำแล้วก็รับรู้ อ่า ให้สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้านะที่พระองค์ทรงพูดถึงเรานะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อตอนที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงคริสเตียนที่เมืองเอเฟซัสนะอาจารย์เปาโลเรียกพวกเขาว่าธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์นะ นั่นคือเป็นสิ่งเดียวที่เป็นคำพูดถึงเราเราก็เป็นธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์นะเพราะว่าเราได้บังเกิดใหม่ เราชอบธรรมโดยความชอบธรรมของพระเยซูไม่ใช่ด้วยการกระทำของเรานะ พระองค์จึงเรียกเราว่าผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ไร้มลทินและเป็นผู้ที่ปราศจากตำหนิเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินชีวิตท่ามกลางแสงสว่างแห่งความจริงเหล่านี้นะคะเมื่อเราเป็นผู้ที่ชอบธรรมเป็นมิธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์แล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตที่ไม่ซื่อสัตย์ได้นะคะถ้าเรายังทำอย่างนั้นอยู่ก็คือเรายังไม่ได้เกิดใหม่ที่แท้จริงนะคะเพราะว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่เรารับพระวิญญาณของพระเจ้านะคะแล้วเราก็จะดำเนินชีวิตตามตัวตนใหม่ของเราซึ่งจะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ที่เหมือนพระเจ้านะคะ แล้วหลายสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเรานะเราเป็นคนที่ใช้การได้เราเป็นคนที่พระเจ้ารักนะในโลกนี้เราอาจจะถูกคน รังเกียจแม้กระทั่งบางครั้ง บางคนมาจากครอบครัวที่พ่อแม่ไม่รักนะเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนพ่อแม่อาจจะรักคนอื่นมากกว่าแล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ถูกมองข้ามตลอดเราเป็นคนที่ต้องทำงานหนักแล้วก็ดูแลครอบครัวแต่ไม่มีใครเคยเห็นคุณค่านะบาดแผลเหล่านั้นอาจจะติดตัวเรามานะแต่เมื่อเรามารู้จักพระเจ้าพี่น้อง เราไม่ใช่คนแบบนั้นอีกต่อไปนะแต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงรักเราดังแก้วตาดวงใจนะแล้วเมื่อพระองค์ทรงรักเรา นะ เราจะต้องเข้าใจในข้อนี้นะแล้วดำเนินชีวิตนะตามความรักของพระเจ้า แล้วพี่น้องคือเราต้องปฏิเสธแล้วก็ลบบาดแผลนั้นนะ ให้อภัยถ้าสมมติว่าเรายังมีความขมขื่นกับพ่อแม่ที่เรารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเรานะคะจนเราโตขึ้น เราก็จะมีบาดแผลทำให้เราไม่กล้ารักใครกลัวผิดหวังหรือคาดหวังความรัก ที่มากเกินไปนะที่มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปิดบาดแผลนะคะยกโทษให้กับคนเหล่านั้นแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมองตัวเองว่าเราเป็นผู้ที่ถูกรักมากนะพระเจ้ารักเรามากรักเรามากแค่ไหนรักมากสามารถที่จะยอมแลกอีกชีวิตหนึ่งเพื่อเราได้นะ พ่อแม่บางครั้ง อาจจะไม่ได้ยอมถึงขนาดนี้นะคะแต่พ่อแม่ที่ดีก็มีเยอะนะคะแต่ก็มีพ่อแม่บางคนที่ไม่สามารถสละชีวิตให้ลูกได้ก็มีนะคะแต่พระเจ้าทรงรักเราและพระองค์สามารถสละ พระเยซูให้กับเราได้นะคือชีวิตแทนชีวิตนะเพื่อที่จะได้เรามานะเพราะฉะนั้นเราต้องมองตัวเองใหม่มองในมุมมองใหม่มองตัวตนในแบบที่พระเจ้าทรงมองเรานะแล้วเราจะมีอิสระมีเสรีภาพจากอดีตที่ผูกมัดเรานะแล้วย้ำเตือนตัวเองเสมอว่าเราเป็นใครในพระคริสต์นะเราเป็นผู้ที่มีชัยชนะเมื่อก่อนเราอาจจะมีชีวิตที่ล้มเหลวแต่เวลานี้มันไม่ใช่อีกแล้วนะคะเวลานี้เรามีชีวิตแห่งชัยชนะเพราะว่าเรามีพระเจ้าในชีวิตของเราพระเจ้าทรงเป็นชัยชนะของเราแล้วพระเจ้าการันตีชัยชนะของเราเพราะฉะนั้นอย่าดำเนินชีวิตที่โอดโอยเป็นเหมือนคนที่ถูกแพ้เป็นเหมือนคนที่ถูกกระทำอยู่เสมอพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทำเช่นนั้นกับเรานะพระเจ้าบอกว่าเราเป็นผู้ชนะยิ่งกว่าผู้พิชิตนะเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาจากความอ่อนแอนะดำเนินชีวิตที่เข้มแข็งมีจิตใจที่เข้มแข็งมีความคิดที่เข้มแข็งนะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะโดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเราเพราะว่าพระวิญญาณที่อยู่ในเรานั้นเป็นพระวิญญาณที่มีฤทธานุภาพนะแล้วมีกำลังและยิ่งใหญ่กว่าความอ่อนแอของเนื้อหนังของเรานะสิ่งใดที่เราทำไม่ได้เราขอพระวิญญาณนะเราบอกว่าเราขอพระวิญญาณที่จะช่วยเราให้ทำได้เราสามารถที่จะทำทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ทรงความสามารถของเราพระวิญญาณเป็นความสามารถเป็นศักยภาพของเราพระวิญญาณทรงนำชัยชนะมาให้เราเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวสิ่งใดเราไม่ เรามีความกล้าหาญเราไม่กลัวสิ่งใดเลย เราสามารถทำทุกสิ่งได้ เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเรานะพี่น้องอย่าเปิดโอกาสให้ความกลัวหรือความอ่อนแอ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นวิญญาณที่คอยถ่วงเรานะเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธความอ่อนแอทุกอย่าง แต่เราประกาศความเข้มแข็ง เพราะนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา เราประกาศชัยชนะของเราทุกวัน เราจะไม่แพ้ต่อสิ่งใด แต่เรามีชัยชนะอยู่เหนือทุกสถานที่เกิด ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะพี่น้อง ฝึกที่จะใช้นะแล้วก็พูด ถึงตัวตนใหม่ของเรานะตามที่พระเจ้าบอกเราเรานะว่าเราเป็นใครในตัวตนใหม่ของเรานะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ